อ่ามีตัวหนึ่งช่วยพรวนดินด้วยข้างหลัง อ้าวพรวนดินเสร็จเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยอีกต่างหาก
เอ้ย บุญหลาย
พรวนดินใส่ปุ๋ยเรียบร้อย <laughs>
ฉันอุตส่าห์ทำสวยๆ
อืม
ทำไมเธอมาทำร้ายฉันอย่างนี้ กบให้ด้วย
ก็บุญหลาย
โอ้ย บุญหลาย กบให้เขาคืนไร
บุญหลายทำอะไรบุญหลาย <laughs> เออ บุญหลาย ไปหาแม่แล้ว
ช่วยถางหญ้าก็ไม่ถาง
น้องๆมานี่ตัวหนึ่งแล้ว อ๋อ มีเรื่องอะไรกันเนี่ย <laughs> เอาไปโดดลงมาทับน้อง <laughs> อืม อืมง่วงนอน ลมเย็นไหมฮะ สมหวังลมเย็นไหมสมหวัง สมหวังว่าเย็นมากเลย <laughs> อากาศหนาวเริ่มมาแล้วสมหวัง มินนี่ไปไหนมามินนี่ฮะ
มินนี่ไปเล่นกับสมบูรณ์มา
อ๋อ มินนี่ไปเล่นกับพี่สมบูรณ์ โน่นเขาเล่นกันอยู่ฝั่งนี้นะ
นู่นไปเล่นนู่นนู่นสวนมันแล้วเขาเรียกว่าตัวอะไรเนี่ย ผสม แมว ผสมแมวผสมกระต่ายผสมหมีดำ
<laughs> ผสมเยอะมากเลย เฮ้ย
ผสมสาม
ใครอยู่ในนี้นี่
อย่าง
พี่บัวไหลแอบอยู่ในกล่อง ไม่ให้ใครรู้ <laughs> ตอนนี้ก็เล่น เล่นอะไรนะตุ๊กตาหนู <laughs>
ว้าวว้าวว้าวล้มล้ม นู่นนู่นเข้าไปเล่นธรรมชาติกันหมดแล้วนู่น
อันนี้เล่นกับพี่ชัดเจนแล้วนะครับ
ยังไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้กินข้าว
<laughs> อืม โอ้โห โดดสูงด้วย เออ เฮ้ย โดดสูงด้วย โอ้โห โดดสูงด้วย <laughs> นี่นี่นี่ มินนี่ อันนี้ได้เวลาปล่อยสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนเย็นๆ สมบูรณ์มาก กินหญ้าก่อน เอาตามสบายเลยสมบูรณ์ <laughs>